เรื่องผีผี เรื่อง 12 ราศีผีล่าคน ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 1 ตอน ผีออกล่า ราศีมังกร ร่างของชายหนุ่มหน้าตาดีที่นอนอยู่บนเตียงกว้าง ขนาดคิงไซส์ มีอาการกระสับกระส่าย เหงื่อผุดพราวเต็มหน้า ทั้งที่เปิดเครื่องปรับอากาศจนเย็นฉ่ำ แต่เขากลับมีอาการร้อนรนจนทนไม่ไหว ทั้งสะดุ้งและลุกนั่ง หายใจแรงๆ ดวงตามีแววตื่นกลัว เราฝันร้ายหรือ ทำไมถึงฝันติดกันอย่างนี้นะ ชายหนุ่มรับรู้ถึงหัวใจที่เต้นแรงกว่าปกติจนลุกขึ้นเดินจงกรมรอบๆเตียง ทว่าจิตไม่สงบ กลับเห็นผู้หญิงผิวขาวซีด สวมเดรสสีดำ แต่ขาดรุ่งริ่ง ตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด ทั้งแขนและขาหักงอผิดรูป ใบหน้าผู้หญิงคนนั้นซีดขาว แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาต มึงตาย มังกรผงะเมื่อหลับตาแล้วเห็นผู้หญิงคนนั้น กระโจนเข้าใส่ พร้อมกับกางนิ้วที่มีเล็บยาวน่ากลัวเขาลืมตาทันที โอ้ย ทำไมถึงน่ากลัวอย่างนี้นะ นี่เธอตามเราไป ในขณะเดินจงกรมเลยหรือนี่ ท่าทางเธอโกรธแค้นเรามากเลยนะ ทั้งที่เราไม่เคยรู้จักหรือว่าทำร้ายเธอเลย ชายหนุ่มรำพึงกับตัวเองด้วยใจเต้นระทึก และไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นจ้องจะทำร้ายเขาเพื่ออะไร ทุกครั้งที่เข้าสู่ห้วงนิทรา เขาก็เห็นเธอพุ่งเข้าหาและขู่อาฆาตด้วยเสียงที่น่ากลัว จนเขาหลับไม่สนิทและไปทำงานในสภาพอ่อนระโหยโรยแรง มังกรรับช่วงบริษัทขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสังฆทาน ซึ่งกิจการดำเนินไปได้ดี แม้ว่าเขาไม่เข้าไปดูแล แต่ก็มีมกรากับเดือน10ซึ่งเป็นพ่อกับแม่คอยบริหาร กิจการที่ทำอยู่ก็เข้าที่ ทุกแผนกมีระบบที่ลงตัว เขาจึงไม่เหนื่อย แม้ว่าไม่ไปทำงาน ก็สามารถรับรู้ความเคลื่อนไหวของงานได้เป็นอย่างดี แต่มังกรก็เข้าบริษัทเกือบทุกวัน เว้นแต่มีธุระสำคัญ จึงลาหยุดไป กระทั่งเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมา เขามักจะฝันเห็นผู้หญิง รูปร่างบิดงอ เรือนร่างเต็มไปด้วยเลือด มันทำท่าจะพุ่งเข้าใส่ทุกครั้งที่เขาเคลิ้มหลับ ทำให้มังกรนอนไม่เต็มที่และเกิดอาการหวาดกลัว เขาจะต้องรู้ถึงสาเหตุของผู้หญิงที่มั่นใจว่าเป็นผีร้ายที่จ้องรังควานให้เขาได้รับความหวาดผวา มีเหตุอะไรที่ทำให้มันคิดร้ายกับเขาอย่างไม่จบสิ้น ชายหนุ่มปิดเครื่องปรับอากาศแล้วเปิดหน้าต่าง ขณะนั้นเป็นเวลาตี 3กว่าๆภายนอกเงียบสงัด บรรยากาศโดยรวมก็มืดสนิท เพราะเป็นคืนที่ไร้พระจันทร์ เขามองลงไปข้างล่างของชั้นสอง ขณะนั้นเสียงหมาหอนยาวๆ เขาไม่กลัวผีแต่หวาดผวา เมื่อหลับตาและเห็นนางปีศาจตนนั้น ขณะที่มังกรอยู่ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ เริ่มใจคอไม่ดี โอ้ นั่นใครกัน ชายหนุ่มผงะถอยหลังและใจหายวาบ เมื่อเห็นใครบางคนยืนอยู่ข้างล่าง ตรงหน้าต่างห้องเขา และคนคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมา คุณพระดวงตามันมีสีขาว และมีจุดดำเล็กๆอยู่ตรงกลาง แม้ว่าเป็นคืนที่มืดมิด แต่เขากลับเห็นใบหน้าและดวงตาของผู้หญิงร่างบางได้อย่างชัดเจน มันเป็นใบหน้าของผีชัดๆ เขาถึงกับขนลุกแล้วยืนนิ่ง ปลายเล็บจึงจิกลงกับพื้น และเขากลั้นลมหายใจเอาไว้ แกต้องตาย มันพูดเหมือนที่เคยได้ยินในฝัน ขณะที่มังกรอยู่ในอาการช็อก ร่างบางในเดรสสั้นที่อาบด้วยเลือดสีแดง ก็กระโจนแผวตัวลอยขึ้นมานั่งยองๆบนขอบหน้าต่าง เฮ้ย อย่า ผมกลัวแล้ว แกกลัวฉันหรือ <laughs> มันหัวเราะเสียงเสียดแหลมเข้าไปในความรู้สึก ชายหนุ่มถึงกับกลัวจนแทบทรงกายเอาไว้ไม่อยู่ เขาจ้องร่างนางผี แล้วค่อยๆทรุดลงไปนั่งกับพื้น อย่า อย่าทำผมเลย แกคงกลัวฉันมากสินะ แต่เวลาทำฉันกลับไม่คิดว่าฉันจะเป็นอย่างไร ผมไม่เคยรู้จักคุณเลย ใช่ ไม่รู้จัก แต่แกก็ทำ ถ้าอย่างนั้นอย่าอยู่เลย นางผีเดชดำกระโจนจากหน้าต่างแล้วพุ่งเข้าใส่มังกรที่นอนดิ้นอยู่กับพื้น ร่างมันทับลงที่หน้าอกของเขา แล้วลงมือบีบคอ จนเขาแทบหายใจไม่ออก ไม่ อย่าทำผมเลยนะ เอ็งจะต้องตายชดใช้กับความผิดที่ทำกับฉันเอาไว้ มันออกแรงบีบอีก จนมังกรรู้ว่าลมหายใจแผ่วลงทุกที ดวงตาเริ่มมืดมิด สมองตื้อ เขาไม่อาจรับรู้กับสรรพสิ่งใดๆ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย มังกรยังคงร้อง แล้วนึกถึงพ่อแม่ผู้มีพระคุณ เมื่อรู้ว่าลมหายใจจะหลุดออกจากร่าง เขารับรู้ถึงความอบอุ่นจากฝ่ามือนิ่มของแม่ที่ลูบไล้บนใบหน้า และอ้อมแขนแข็งแรงสุดแสนอบอุ่นของพ่อ อีกทั้งภาพเขากับพวกท่านก้มกราบพระในอุโบสถแห่งหนึ่ง พลันเกิดแสงสว่างรอบตัว นางผีเดชดำผงะ มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และปล่อยมือออกจากคอของเขาอย่างรวดเร็ว ไม่ มันยืนขาบิดเบี้ยวอยู่ข้างๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาตมาตร้าย ถ้าผมทำในสิ่งไม่ดี ผมขอให้คุณอโหสิกรรมให้แก่ผมด้วย ผมจะทำบุญกรวดน้ำไปให้นะครับ ไม่ ข้าไม่อโหสิกรรมให้เอง ไอ้คนชั่ว เองพรากข้าไปจากคนที่รัก ทำให้ครอบครัวข้าอยู่อย่างยากลำบาก นอกจากฆ่าฉันแล้ว เองยังฆ่าคนให้ตายทั้งเป็น มันเปลี่ยนจากยืนเป็นหมอบ แล้วค่อยๆคลานเข้ามา ราวกับหมาป่าผู้หิวโหย จ้องที่จะขย้ำเหยื่อ มังกรกลัวจนแทบขาดใจ เขาถอยไปข้างหลังทีละนิดจนติดกับประตู ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ มังกรยังคงปฏิเสธและร้องเสียงดัง เมื่อนางผีพุ่งร่างเข้าใส่อีกครั้ง จังหวะนั้นเองเขาลุกขึ้นเปิดประตูออกไป ร่างนางผีจึงพุ่งตามอย่างไม่ลดละ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย พ่อครับ แม่ครับ ช่วยผมด้วยครับ มังกรร้องขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ ด้วยเสียงดังๆ แล้วเคาะประตูห้องนอนของพวกท่าน กระทั่งมกราเปิดประตูออกมา แล้วมองเขาด้วยความสงสัย และเดือนสิบผู้เป็นมารดา กอดเขาเอาไว้จนแน่น มังกรเป็นอะไรลูก ทำไมร้องเสียงดังอย่างนั้นล่ะ พ่อครับ แม่ครับ ช่วยผมด้วยครับ เขากอดแม่จนแน่น เนื้อตัวสั่นเทา มกรามองเข้าไปในห้องลูกชาย เหมือนหาต้นตอที่ทำให้ลูกชายกลัวจนสติแตก ทั้งที่เป็นชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ และก็ไม่เคยกลัวสิ่งใดๆ ที่อยู่ในโลกนี้ มังกรกลัวอะไร ใครทำร้ายลูกของพ่อ ผีครับ ผมถูกผีหลอก แล้วมันจะตามฆ่าผม ผีหรือลูก สองสามีภรรยาพูดพร้อมกัน หลังจากมังกรบอกว่าเขาถูกผีหลอก ชายหนุ่มจึงพยักหน้า แต่ไม่กล้ามองเข้าไปในห้อง มกรายังคงกอดเดือนสิบเอาไว้จนแน่น ลูกพ่อ ลูกพ่อไม่เคยกลัวผี และผีไม่มีในโลกนะ จริงๆนะครับพ่อ2 เดือนมาแล้ว ผมฝันเห็นแต่ผี มันตามฆ่าผมตลอดเลย และคืนนี้ ผมเห็นตัวมันพุ่งเข้าใส่ แล้วบีบคอด้วยครับ ชายหนุ่มเอามือลูบคอของตัวเองเบาๆ มกรากับภรรยามองแล้วส่ายหน้าไปมา ไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเลย มังกรฝันไปแล้วลูก จริงๆนะครับพ่อ มันอยู่ในห้องของผม พ่อจะเข้าไปดู คุณเดือนสิบไปด้วยกันไหม ค่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าผีมีจริงหรือไม่ หญิงสูงวัยเข้าไปในห้องลูกชาย เพื่อที่จะดูผีที่ตามรังควาน เมื่อสองสามีภรรยาพากันเข้าไปในห้อง มังกรจึงตามไปด้วย เมื่อทั้งหมดเข้ามาในห้องนอน มองหาทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่เห็นอะไร มกราจับมือลูกชายเอาไว้ แล้วมองด้วยใบหน้านิ่งๆ ไม่เห็นมีอะไรเลย ผีก็ไม่เห็นสักตน ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับ แต่จะทำอย่างไรได้แล้วครับ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ผมก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ แต่คืนนี้ผมขอนอนกับพ่อแม่นะครับ ได้สิลูก ถ้าอย่างนั้นเราไปนอนในห้องกันเถอะ แต่ไม่รู้ว่าจะหลับไหม นี่ก็เกือบสว่างแล้ว เดือนสิบจับมือลูกชาย แล้วพาเดินออกไปจากห้อง ทว่ามังกรหันกลับไปดูในห้องตัวเองอีกครั้ง ถึงกับสะดุ้ง เมื่อเห็นรอยเลือดสีแดง หยดลงที่พื้น เขารู้ว่ามันเป็นผลงานของนางผีเดสดำที่ต้องการให้เขาเห็นแต่เพียงผู้เดียว มังกรรีบเดินเข้าห้องมารดา แล้วเอาที่นอนเล็กปูนอนข้างเตียง และคลุมผ้านวมผืนใหญ่ ขณะที่พ่อแม่พากันนอนลงบนเตียง แม่จะเปิดโคมไฟไว้ที่หัวเตียงนะ ครับแม่ ชายหนุ่มหลับตาด้วยความยากลำบาก เพราะกลัวว่าจะเห็นผีเดสดำ เมื่อความง่วงมาเยือน เขาจึงหลับไปในเวลาเกือบตี 5 และไม่รู้ว่าหลับนานแค่ไหน ชายหนุ่มสะดุ้งตื่น เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะจากนางปีศาจตนนั้น มันดังกังวานอยู่ในหูจนต้องผวาลุกขึ้นนั่ง มีอะไรหรือลูก มกรานอนไม่หลับเพราะจับตาดูลูกชาย เมื่อเห็นร่างใหญ่ลุกขึ้นนั่ง ก็รู้ว่าจะต้องมีสิ่งผิดปกติ จึงถามด้วยความสงสัย พ่อครับ ผมเห็นผีตนนั้นอีกแล้วครับ มังกร พ่อว่าเราไปพบหลวงพ่อที่สำนักปฏิบัติธรรมดีไหม พ่อรู้จักหลวงพ่อจักรวาล ท่านอาจจะช่วยลูกได้ พ่อครับ ผมอยากไปสงบจิตที่นั่นเหมือนกัน ถ้าอยู่ที่บ้าน ผมคงฟุ้งซ่าน เห็นผีที่ตามจองเวรอยู่อย่างนี้ ดีแล้วลูก ถ้าอย่างนั้นก็สวดมนต์นะ ทำใจให้สบาย อย่านึกถึงมัน ครับพ่อ ผมจะพยายาม ชายหนุ่มข่มความกลัวทั้งหมด นั่งสวดมนต์ด้วยสติที่แน่วแน่ เกือบ1 ชั่วโมง จึงกลับเข้าห้องไป แล้วอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า และเตรียมตัวไปสำนักปฏิบัติธรรม เขาอยากรู้เหมือนกันว่า เมื่อไปอยู่ที่นั่นแล้ว นางผีเดชดำยังจะตามไปอีกหรือไม่ สำนักปฏิบัติธรรมแสงทองสว่างจิตตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆรายรอบไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มีแต่ความสงบร่มเย็น ที่พักกับอาคารปฏิบัติธรรมอยู่ในบริเวณเดียวกันแต่แยกเป็นสัดส่วนผู้ที่มาชำระจิตใจให้สะอาดล้วนอยู่ในชุดขาวและนั่งสมาธิกันอย่างเงียบสงบ มกราพาภรรยาและบุตรชายเข้าไปกราบหลวงพ่อจักรวาลที่นั่งสงบนิ่งอยู่ด้านหน้าของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ท่านมองทุกคนด้วยความเมตตาและหยุดสายตาอยู่ที่มังกรท่านนิ่งเสียจนเขาเริ่มรู้สึกกลัวหลวงพ่อครับนี่คือมังกรลูกชายของผมครับลูกชายของโยมหน่วยก้านดีเป็นชายหนุ่มที่มีอนาคตไกล ค่ะหลวงพ่อมังกรขยันทำงานมากค่ะเดือนสิบชื่นชมลูกชายที่ยังคงนั่งพับเพียบเรียบร้อยความสง่างามของเขาใครเห็นก็จะพากันมองจนเหลียวหลังในเมื่อเป็นคนสมบูรณ์แบบอย่างนี้แล้วจะมาปฏิบัติธรรมทำไมละโยมหลวงพ่อจักรวาลถามพลางมองหน้ามังกรอีกครั้งชายหนุ่มก้มกราบท่านทันที ผมไม่สบายใจและเป็นกังวลจนกลายเป็นความหวาดกลัวกับสิ่งที่เห็นแม้ว่าไม่อาจพิสูจน์ได้ ด้วยตาเปล่าก็ตามทีเถอะครับโยมกลัวอะไร หลวงพ่อจักรวาลถามพลางแล้วจับตามองร่างใหญ่ที่ก้มหน้ามองพื้นเหมือนชั่งใจว่าจะบอกเรื่องความกลัวของตนเองดีหรือไม่ผมหลับตาทีไรจะเห็นผีผู้หญิงขู่อาฆาตแล้วพุ่งเข้ามาทำร้ายผมไม่กล้าหลับหรือว่าหลับไม่เต็มตาเลยครับผีหรือโยมไม่ได้คิดไปเองนะไม่หรอกครับหลวงพ่อผีมันตามจองเวรผมตลอดเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรหลวงพ่อช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหมว่าผมเคยไปทำอะไรกับใครเอาไว้มันถึงตามไม่รู้จักหยุดจักหย่อนอย่างนี้ชายหนุ่มกราบหลวงพ่อจักรวาลอีกครั้งท่านมองด้วยความเมตตา อาตมาไม่อาจบอกโยมได้ดอกว่าไปทำอะไรกับใครเอาไว้ให้เขาอาฆาตมาตร้ายถึงเพียงนี้ เรื่องโชคชะตาหรือเวรกรรมไม่มีใครหลบหนีได้หรอกนะผมก็คงเคยทำให้นางผีตนนั้นเดือดร้อนใช่ไหมครับมังกรถามเสียงสั่นด้วยความกลัวหลวงพ่อจักรวาลยังคงนั่งนิ่งๆอาตมาไม่อาจบอกได้หรอกนะเรื่องทุกอย่างอยู่ที่ตัวโยมเพียงผู้เดียวในเมื่อโยมมาที่นี่แล้วก็จงพักให้สบายอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดขาวเรามีข้อปฏิบัติติดเอาไว้เป็นจุดๆและตารางการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ก็บอกเอาไว้โดยละเอียด ครับหลวงพ่อ ผมจะเป็นพี่เลี้ยงให้ลูกเอง มกราอาสาที่จะดูแลลูกชายคนเดียวในระหว่างปฏิบัติธรรมอยู่ในสถานที่แห่งนี้ หลวงพ่อครับ ผมอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมแล้ว ผีมันยังจะตามมาหลอกหลอน ผมอยู่อีกหรือเปล่าครับ มังกรยังมีความหวาดกลัวว่าจะเจอผีร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาอย่างไม่รู้จักจบสิ้น เรื่องนั้นอยู่ที่จิตของโยม ว่าจิตจะมั่นคงแค่ไหน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ ผีมันจะกล้าเข้ามาหรือครับ มังกรยังคงกังวล ว่าผีสาวจะตามมาเล่นงาน ชายหนุ่มจึงถามหลวงพ่อจักรวาลที่ยังอยู่ในความสำรวม และท่านนั่งตัวตรง ถ้าโยมกลัวมันจะตามมาเล่นงาน โยมก็อยู่แต่ในอาณาบริเวณของสำนักปฏิบัติธรรม อย่าออกไปข้างนอกเด็ดขาด โดยเฉพาะเวลากลางคืน ครับหลวงพ่อ ชายหนุ่มก้มกราบท่านอีกครั้ง และเขาคิดว่าหลวงพ่อคงรู้และเห็น เกี่ยวกับนางผีเดชดำที่ตามเอาชีวิตเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย